แพทย์แผนจีนเป็นวิธีการรักษาทางเลือกในประเทศไทย สมัยก่อนมีแต่หมอแต่ละคนมาจากเมืองจีน วิชาการของเขาค่อนข้างจะลึกซึ้งเราก็ได้ส่งหมอเข้าไปเรียนปริญญาโทที่เมืองจีน เชื่อว่าหมอรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองเนี่ยวันหลังวันหน้าจะเป็นฐานของแพทย์แผนจีนในเมืองไทย
กาลเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก สิบสอง ปีมาแล้วที่คุณอร่าม เอี่ยมสุรีย์ได้รับการแต่งตั้งจากประธานมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการคลินิกหัวเฉียวแพทย์แผนจีน ถือเป็นยุคทองแห่งการขับเคลื่อนองค์กรจนเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ โดยวิสัยทัศน์อันก้าวไกลในการกำหนดทิศทางและการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะแผนพัฒนาบุคลากร วางนโยบายจัดส่งแพทย์จีนรุ่นใหม่ ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกรวมถึงการฝึกอบรมระยะสั้นในหลักสูตรเฉพาะทาง ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อกลับมาทดแทนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชาวจีน ซึ่งทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาตามวาระ
แรกๆเข้ามาคนก็ไม่เยอะ มันไม่มีระบบอะไรมากมาย ลงทะเบียน พบหมอ รอคิว มันก็เป็นธรรมดาที่ทั่วๆไป แต่มาถึงแล้วเราพอขยายโตขึ้นมาแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมด หมอของเราในวันนี้เนี่ย พักหลังเนี่ยเป็นหมอไทยหมด แต่ละคนเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นบอกว่าการรักษาเนี่ยได้ได้ผลประกอบการได้ดีขึ้นเยอะ และการบริหารก็ไม่ได้แตกต่างกับบริหารสากล เพราะว่าเราทำธุรกิจมา เข้ามาถึงแพทย์แผนจีนแล้วเรื่องแรกเนี่ยก็คือจัดระบบ ตั้งแต่วันแรกผมไม่เคยไม่เคยลืมเลยก็คือว่าต้องพยายามผลิตคุณหมอเป็นสัญชาติไทยขึ้นมาไปให้เป็นหมอจีนให้ได้มากที่สุด แล้วก็ได้ทดแทน เราจะไปพึ่งคนจีนตลอดเวลาไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ฝังใจในใจเลยเราต้องทำมหาวิทยาลัยก็มีการมีแพทย์แผนจีนขึ้นมาแล้ว เราต้องทำยังไงถึงจะฝึกขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นบอกว่าเราพยายามจะรับให้มากที่สุด แล้วก็รับเข้ามาแล้วเสร็จเนี่ยให้หมอแต่ละคนมีโอกาสติดตามหมอที่มีประสบการณ์มาจากเมืองจีน พยายามสร้างหมอที่ใหม่เนี่ยให้ขึ้นมาศึกษาให้เร็วที่สุด
ในด้านการพยาบาล ได้พัฒนาระบบบริหารจัดการและกำกับดูแล รวมถึงงานบริการอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการต้มยาให้คนไข้ จัดส่งยาถึงบ้าน ทั้งยังเพิ่มความหลากหลายของจำนวนชนิดยาสมุนไพรจีน เป็นงานที่ลึกซึ้ง ซับซ้อนและหนักหน่วง แต่เพราะการทำงานด้วยหัวใจ ทั้งหมดล้วนสำเร็จได้
บุคลิกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมไม่เคยโกรธ เจองานเมื่อไหร่ ทำอารมณ์ไม่ดี ฟัง เข้าใจ เราก็เจาะลึกเข้าไปวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่จะไปแก้ มันไม่ได้แก้ง่ายๆ โดยเฉพาะอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน ทุกเรื่องเป็นเรื่องใหม่หมด เลยกลายเป็นว่านั่งอยู่ที่นั่นเนี่ย มันค่อนข้างจะหนัก ทุกอย่างต้องปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ไปหาวิธีแก้ แก้ส่วนมากก็แก้ที่คน จะบริหารที่ดีต้องรู้จักคน ต้องมีเหตุมีผล
ตลอด สิบสอง ปีแห่งการทุ่มเทกายใจ เสียสละเวลาในการดูแลธุรกิจส่วนตัว ใช้ความรู้ความสามารถ ผลักดันคลินิกหัวเฉียวแพทย์แผนจีนให้ก้าวไปข้างหน้า
ถ้าผมไม่เข้ามาแพทย์แผนจีน ธุรกิจจะจะแตกต่างกันวันนี้เยอะ เพราะว่าผมให้เวลาให้แพทย์แผนจีนกว่าครึ่งที่จะไปทำธุรกิจตัวเองเพียงแต่บอกว่าทำงานแพทย์แผนจีนในสิบปีที่ผ่านไป ผลประกอบการของเขาเป็นยังไง คนไข้เป็นยังไง ดูตามดูตามสถิติการเติบโตแล้วที่เราไม่เคยลืมอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าวันนี้เนี่ยเรายังต้องทำต่อไปด้วยลืมไม่ได้ก็คือว่าพัฒนาให้หมอแต่ละคนได้เก่งขึ้นข้อที่สองคือพัฒนาฝึกหมอให้มากขึ้นที่สุด
คุณอาราม ปรารถนาให้พี่น้องประชาชนในส่วนภูมิภาค เข้าถึงบริการทางการแพทย์แผนจีนได้มากขึ้น จึงมีดำริจัดตั้งคลินิกหัวเฉียวแพทย์แผนจีนสาขาโคราชในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามมาด้วยสาขาศรีราชาในอีก ห้า ปีต่อมา นอกจากนี้เพื่อลดต้นทุนยาสมุนไพรจีน แต่ยังสามารถการันตีคุณภาพในการรักษาโรค รองรับการขยายตัวในอนาคต จึงได้ทำการผลักดันการก่อสร้างและจัดตั้งหัวเฉียวศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรจีนแบบครบวงจร เป็นผลสำเร็จ ณ ถนนศรีสมาน จังหวัดนนทบุรี
วันนี้เราทำงานอยู่แพทย์แผนจีนเราก็มีต้นตระกูลต้นตระกูลคืออะไรคือป่อเต็กตึ๊งป่อเต็กตึ๊งวันนี้เป็นร้อยกว่าปีวัฒนธรรมของเราคือทำอะไรแล้วเนี่ยทำเพื่อสังคมเพื่อประชาชนเป็นการให้เคล็ดลับไม่มีเพียงแต่บอกให้ทุกคนให้ทำงานด้วยใจเราเป็นหนึ่งในป่อเต็กตึ๊งทำให้ประชาชนทำให้อาชีพเราตรงนี้เราไม่ไม่เคยลืมไปถามป่อเต็กตึ๊งทุกคนก็รู้ไปถามแพทย์แผนจีนทุกคนรู้บอกว่าตัวเองต้องทำอะไรกันอยู่
นับตั้งแต่วันแรกที่คุณอร่าม เอี่ยมสุรีย์ได้ก้าวเข้ามาบริหารงานคลินิกหัวเฉียวแพทย์แผนจีน เจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด และในวันนี้ทุกสมาชิกขององค์กรที่ท่านได้มอบความรัก ปูทางเป็นรากฐานเอาไว้ ยังคงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างหนักแน่นและมั่นคงให้สมกับเกียรติยศและศักดิ์ศรีแห่งความเป็นต้นแบบ และศูนย์กลางการแพทย์แผนจีนในเมืองไทย โดยปณิธาน บริการปวงชนด้วยความซื่อสัตย์จากใจ
องค์กรเราไม่ใหญ่ แต่เราพยายามค่อยๆเติบโตวันนี้เราได้เปิดสาขาขึ้นมาเดี๋ยวนี้มีอยู่ที่โคราชสาขาที่ศรีราชาในความหวังของผมก็คือว่าในวันข้างหน้าเราเติบโตได้มั่นคงพยายามผลิตหมอให้มากขึ้นใช้ปัญญาของเราใช้บริหารของเราให้ออกมาเป็นระบบที่ดีแล้วสามารถที่จะสร้างสาขากระจายออกไปแพทย์แผนจีนกว่าจะได้ขยายถึงทั่วประเทศไทยมันต้องใช้เวลาอีกเยอะ